สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของ ThaiPBS พื้นที่สื่อสารจากปักษ์ใต้ครับปักษ์ใต้นั้นถือเป็นดินแดนแห่งพหุวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากมายเกิดขึ้นที่นี่ มีเมืองซึ่งตั้งอยู่สองฝากฝั่งของทะเลนะครับทั้งฝั่งตะวันออกและก็ฝั่งอันดามัน เมืองเหล่านี้กลายเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญตราบจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามครับเมืองใหญ่ๆเหล่านี้หลายเมืองก็เติบโตมาจากชุมชนเล็กๆริมทะเลนะครับแล้วก็มีการก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งกลายเป็นเมืองใหญ่เหมือนที่เราเห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นของเมืองเหล่านี้ก็คือการสั่งสมศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวไทยชาวจีนและชาวมุสลิม ซึ่งถือว่ามีการสั่งสมสืบสานจากบรรพบุรุษจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ความหลากหลายของประเพณีและวัฒนธรรมของปักษ์ใต้นั้นนะครับเกิดขึ้นมาจากสภาพภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยซึ่งมีชายฝั่งทะเลทั้งสองด้านจึงมีผลสำคัญต่อการติดต่อกับโลกภายนอกและมีการติดต่อกับคนหลายชาติหลายภาษาอีกหนึ่งอย่างที่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีคนหลายชาติหลายภาษาอพยพโยกย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ปะปนกับคนในพื้นที่แล้วเกิดการผสมผสานระหว่างสองศาสนาเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามและเกิดเป็น3วิถีวัฒนธรรมนั่นก็คือวิถีของไทยพุทธวิถีของไทยมุสลิมและวิถีของชาวไทยเชื้อสายจีนครับ หากจะกล่าวถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมในหัวเมืองปักษ์ใต้นะครับ ก็จะขอยกตัวอย่างจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือว่ามีการติดต่อสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนโพ้นทะเล ในยุคของการทำเหมืองแร่นั้น ชาวจีนโพ้นทะเล ได้อพยพโยกย้ายถิ่นฐาน ข้ามน้ำข้ามทะเล หนีภาวะความยากลำบากของชีวิต หนีภาวะสงคราม เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างมากมาย เพื่อหาโอกาสที่ดีกว่านะครับ อย่างไรก็ตามหากจะกล่าวถึงความเป็นเมืองภูเก็ต นอกเหนือจากเรื่องราวของอาหารการกิน ตึกรามบ้านช่อง การแต่งกาย วิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่สะท้อนให้เห็นว่าที่นี่เปรียบเสมือนกับพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะครับ และทั้งหมดนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความเป็นวัฒนธรรมของจีนผสมผสานอยู่ได้อย่างลงตัว ที่สำคัญก็คือว่ามีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโรงแรมถาวร ถือเป็นโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต เปิดตัวใช้งานในยุคที่ภูเก็ตนั้นกำลังมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการทำเหมืองแร่นะครับ แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานเพียงใด โรงแรมแห่งนี้ก็ยังคงทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว และย้อนรอยให้เราได้เห็นถึงความรุ่งเรืองของภูเก็ตได้อย่างชัดเจนทีเดียว แม้เวลาจะผ่านมากว่ากึ่งศตวรรษแล้วก็ตาม ริมถนนรัศดา เขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต หากมองสองฝากฝั่งถนนก็คงไม่มีอะไรพิเศษมากนัก แต่หากเราเดินเข้าสู่ภายในโรงแรมถาวร โรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต ที่สร้างขึ้นโดยคุณดิลก ถาวรว่องวง เปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2506 เหมือนเราได้ย้อนเวลาเข้าสู่เมืองภูเก็ตในสมัยอดีต
สมัยท่านผู้ว่าอ้วนสุรกุลเนี่ย เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตช่วงนั้นน่ะ ธุรกิจเหมืองแร่กำลังบูมหนักอยู่ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้เกริ่นกับคุณดิลกถาวรว่องวงซึ่งเป็นประธานกรรมการเครือถาวรกรุ๊ปอยู่ขณะนี้ ได้เกริ่นกันว่า คนภูเก็ตเนี่ยมุ่งหน้าแต่ทำธุรกิจ เหมืองแร่ เป็นอุตสาหกรรมที่ส่วนมากไม่ใครคิดที่จะสร้าง โรงแรมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป ก็คุณดิลกก็เลย เปลี่ยนใจ จากทำเหมืองแร่ก็พลิกผัน มาเป็นการทำโรงแรมขนาด 5 ชั้น 2 อาคาร เนื้อที่ทั้งหมดก็ ประมาณ 3 ไร่กว่า 210 ห้อง ใช้พื้นที่ถนนรัศดาตรงนี้สมัยก่อนเป็นคลองบางใหญ่ ซึ่งมีคลองพาดผ่านแล้วก็เป็นท่าเรือสำหรับ ให้ทหารญี่ปุ่นเข้ามาเทียบท่านำสินแร่ไปหลอมเป็นปืนใหญ่
บริเวณชั้นล่างภายในโรงแรมจัดแสดงให้เห็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่ตกแต่งด้วยข้าวของเครื่องใช้ในอดีต ภาพถ่ายที่บอกเล่าเรื่องราวยุคเหมืองแร่ของหัวเมืองปักษ์ใต้ เครื่องดนตรีอย่างเปียโนหลังเก่าตัวนี้ ก็คงนำมาตกแต่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์บริเวณล็อบบี้ของโรงแรม ลิฟต์หลังนี้ ถือเป็นลิฟต์หลังแรกของจังหวัดภูเก็ตที่ปัจจุบันยังคงใช้งานได้ตามปกติ ย้อนไปในอดีตผู้คนในจังหวัดภูเก็ตและจากจังหวัดใกล้เคียงต่างเดินทางมาชมลิฟต์ตัวแรกอย่างไม่ขาดสาย
คือเมื่อเริ่มสร้างโรงแรมใหม่ๆเนี่ย หลายคนก็ไม่ว่าจะเป็นจากพังงาตะกัวป่าก็มุ่งมาที่ภูเก็ต มาแล้วก็มาพัก มาชม โรงแรมแห่งแรกของภูเก็ตซึ่งแต่ก่อนก็มีโรงเตี๊ยมโรงอะไรหลายที่แต่ว่าโรงแรมแห่งแรกเนี่ยเป็นที่นี่ นะครับ คนที่มาจากพังงาตะกัวป่าก็มาบางคนก็มาดูโรงแรมว่ามันเป็นอย่างไรโรงแรมแล้วก็ดูลิฟต์ว่าลิฟต์แห่งแรกของภูเก็ตเนี่ยเข้ามาลองขึ้นลองดูซึ่งการเดินทางสมัยก่อนก็ใช้เวลา1วันจากตะกัวป่าเข้ามาภูเก็ตเนี่ยก็กลับอีก1วันก็เลยแค่มาชมลิฟต์อย่างเดียวแล้วเมื่อเราเริ่มสร้างก็มีผู้เข้ามา พักที่เป็นบุคคลสำคัญอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหลายๆท่านแล้วก็เคยรับเสด็จ พระพี่นางด้วยครับ
สิ่งของเครื่องใช้รวมทั้งภาพถ่ายเก่าสมัยบรรพบุรุษของตระกูลถาวรว่องวง ที่นำมาประดับตกแต่งในโรงแรมแห่งนี้ตั้งแต่ล็อบบี้ไปจนถึงในห้องอาหาร นอกจากให้แขกที่มาบริเวณของโรงแรมได้เยี่ยมชมแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้คนทั่วไป ได้สัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนในเมืองภูเก็ตแห่งนี้ โดยเฉพาะวิถีวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีนที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ต
ลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรมถาวรถนนรัศดา ซึ่งเราเรียกว่าเป็น heritage ก็คือเป็นมรดกของ ครอบครัวไปแล้ว ก็คือกลุ่มที่มาจากอินเทอร์เน็ตที่ชมข่าวชม search กันมาในอินเทอร์เน็ตเรามาพบคำว่าถาวร Heritage แล้วก็มาชม อยากจะชมของเก่า เป็นลูกค้า ข้าราชการเก่าๆ กลุ่มเซลล์กลุ่มที่เคยมาพักแล้วก็ระลึกถึงภูเก็ต 20-30 ปีมาแล้วเคยมาพัก ก็อยากจะมาที่เดิมอีก ก็ยังรักษากลุ่มนี้อยู่ได้ครับ
สิ่งของบางชิ้นตกทอดมาจากบรรพบุรุษอายุนับร้อยปี เครื่องประดับศีรษะแบบจีนของคู่บ่าวสาวในพิธีมงคลสมรสตามแบบประเพณีฮกเกี้ยน รองเท้าลูกปัดของสตรีผู้ดีจีน ถ้วยโถโอชาม ไปจนถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ที่ตระกูลเคยดำเนินกิจการเหมืองแร่ ไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟเหล็กขนาดใหญ่จำนวนหลายตู้ หัวแร่ที่วางไว้บนหัวเรือขดแร่ ตะกรันจากการถลุงแร่ดีบุก กิจการโรงภาพยนตร์ เช่นใบปิดหนัง เครื่องฉายภาพยนตร์รุ่นเก่า รวมไปจนถึงของเด็กเล่นในอดีต ซึ่งมีภาพถ่ายตัวเมืองภูเก็ต และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนภูเก็ตในอดีตมาจัดแสดงไว้ด้วย นี่เป็นมนต์ขลังที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างแวะเวียนมาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย จากจังหวัดภูเก็ตนะครับเราจะไปต่อกันที่จังหวัดปัตตานีครับซึ่งเป็นเมืองที่มีชาวมาลายูเชื้อสายไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังปรากฏร่องรอยมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจีนโพ้นทะเล ซึ่งเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกับชาวมาลายูได้อย่างกลมกลืนนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือสุสานของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ซึ่งตั้งอยู่เคียงคู่กับมัสยิดกรือเซะนี่ก็คือหลักฐานหรือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ที่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าชาวจีนโพ้นทะเลนั้นได้เข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดปัตตานี เมืองที่ได้ชื่อว่าดอกไม้หลากสีสัน กลิ่นไอและวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวจีนโพ้นทะเลที่บรรพบุรุษเข้ามาลงหลักปักฐานที่เมืองปัตตานีในอดีต จนกลายเป็นชาวเมืองปัตตานีในปัจจุบัน ยังคงถ่ายทอดและสะท้อนผ่านวิถีการดำรงชีวิต และร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่อย่างมากมายในเมืองแห่งนี้
คือดินแดน ของจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ เป็นการ ทำมาค้าขายเพราะฉะนั้นคนจีนเข้ามา เข้าใจว่านานหลายศตวรรษแล้ว
คนจีนที่นี่เป็นคนจีนกลุ่มที่อยู่กับคนมลายูนาน นานมากๆนานจนทั้งว่ากลายเป็นเนื้อเดียวกันคนจีนติดต่อกับมลายูเมื่อไหร่ก็ราวๆพันปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยลังกาสุกะซึ่งมีบันทึกอยู่
คือภูมิภาคนี้ก็จะมีพวกแร่ธาตุเกลือ เพราะว่าเป็นที่ริมทะเลคนจีนก็เข้ามาค้าขายเอาสิ่งของเอาวัตถุเอาเครื่องลายครามถ้วยชาม ก็มาแลกเปลี่ยนค้าขายเสร็จก็มาตั้งรกราก นะครับอย่างตระกูลผมนี่ก็เข้ามาตั้งรกรากแล้วค้าขายไปต่อมาก็ได้ รับ สัมปทานเหมืองแร่ดีบุก ในพื้นที่ก็ทำแร่ไปด้วยจนกระทั่งไม่มีราคาก็หมดไปลูกหลานต่อมาก็ทำอย่างอื่นธุรกิจอย่างอื่นบ้างอะไรบ้าง
คนจีนชอบทำการค้าจึงสามารถเก็บภาษีไปช่วยรัฐได้มาก มีบันทึกเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 ระบุว่า กัปตันจีนได้เฝ้ารับเสด็จ พร้อมเจ้าเมืองปัตตานีเมื่อครั้งที่เสด็จประพาสต้นที่เมืองปัตตานี ซึ่งหลังจากนั้นลูกหลานชาวจีนที่อาสาเข้าช่วยราชการได้รับยศถาบรรดาศักดิ์หลายคน บางตระกูลได้รับพระราชทานสิทธิสัมปทานทำเหมืองแร่ดีบุก ที่ดำเนินกิจการสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน
คนจีนอยู่ในปัตตานีก็ช้านานมาแล้วตระกูลผมก็200กว่าปีแล้ว นะครับเข้ามาก็ อาศัยทำมาค้าขายจนได้เป็นเจ้าเมือง คุมคนจีนเจ้าเมืองจีนนะครับเจ้าเมืองเหมือนว่าเขาเรียกว่ากัปตันจีนหรือว่าตลาดจีน นะครับเป็นหลวงสมเด็จกิจกรจางวางที่เป็นต้นตระกูลแล้วก็ลูกท่านก็คือพระจีนคณานุรักษ์เป็นบรรดาศักดิ์เป็นชั้นพระนะครับ ก็ถือว่าเป็นตระกูลที่ผูกพันกับพื้นที่มาตลอด
แม้ปัจจุบัน ผู้คนส่วนใหญ่ในปัตตานี จะเป็นชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลาม แต่หากเราลองไปถามผู้คนรุ่นปู่ย่าตายาย หรือรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่วัยเกิน 50 ขึ้นไป ในเมืองปัตตานี ล้วนพบว่าแต่ละคนจะต้องมีเพื่อนต่างศาสนาร่วมเรียน ร่วมเล่น และคบหากันมาตั้งแต่เด็กๆ โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายจีนที่ตั้งบ้านเรือนทำการค้าขายอยู่ในเมืองปัตตานี จะมีความสัมพันธ์อันดีกับชาวมุสลิมในพื้นที่
คือสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นความผูกพันที่ดีมากๆนะครับ อย่างรุ่นผมเองเนี่ยก็มีเรียนในพื้นที่มีเพื่อนที่เป็นมาลายู ที่เป็นมุสลิม เพื่อนเรียนหนังสือก็ยังกินข้าวกันอยู่เขามีงานเราก็ไป เรามีงานเขาก็มาหรือ คิดถึงกันก็โทรศัพท์เรียกมานั่งคุยกัน ไปมาหาสู่กันตลอดทุกวันนี้ก็เป็นนะครับในกลุ่มหนึ่งแต่ว่าผมเองมองว่า ในสังคมระดับ ที่รุ่นหลังลงไปเนี่ยมันขาดจุดนี้เยอะเพราะว่าหนึ่ง การเรียนเนี่ยเขาไม่ได้พบกันละในชั้นเรียนนะครับ เด็กแยกกันเรียน มุสลิมก็เรียนโรงเรียนสอนศาสนาไปหรือว่าความเป็นไทยพุทธบางทีมีลูกหลานก็ส่งไปเรียนที่อื่นเพราะฉะนั้นความผูกพันน้อยลงความเป็นเพื่อนสมัยเรียน แล้วก็ความรู้สึกนะครับตอนหลังเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ เมื่อเกิดสถานการณ์ความไม่ไว้วางใจกันก็มีมากขึ้น นะครับทำให้ มันเกิดความหวาดระแวงต่อกัน ตรงนี้ก็อยากจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ความโดดเด่นของผู้คนที่เข้ามาอาศัยในเมืองปัตตานี เมืองที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม มีสัญลักษณ์ของ3กลุ่มชนหลัก เป็นฐานยืนยันถึงการอยู่ร่วมกันมาช้านาน มัสยิดกลางปัตตานี สัญลักษณ์แห่งวิถีมุสลิม วัดช้างให้ สัญลักษณ์แห่งวิถีพุทธ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สัญลักษณ์แห่งวิถีมังกร และนี่คือความงดงามของความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ดุจดังความงามของดอกไม้หลากสีสัน อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนั้นในอดีตคือเมืองท่าที่มีความสำคัญมีเหล่าพ่อค้าวานิชเดินทางมาติดต่อค้าขายกันในขณะเดียวกันที่นี่ก็มีผลให้เกิดความรุ่งเรืองด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะครับเกิดการแลกเปลี่ยนกันอย่างมากมายคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาติดต่อค้าขายก็คือชาวจีนโพ้นทะเลนะครับแล้วก็มีการตั้งรกรากมาจนถึงปัจจุบันอย่างเช่นที่ย่านจีนอกัมปงแห่งสายบุรีซึ่งเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่ชาวจีนโพ้นทะเลมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ หนึ่งประตูสองหน้าต่าง เปรียบเสมือนดวงตาและปากของมังกร ส่วนซิมแจ้กลางบ้าน หรือการเปิดหลังคาโล่งกลางบ้านนั้น เพื่อรับลมและน้ำฝน เปรียบเสมือนส่วนท้องของมังกร เพราะชาวจีนในอดีตมีความเชื่อกันว่า มังกรคือสัตว์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์จากท้องฟ้าและดิน เป็นสัญลักษณ์ที่นำมาซึ่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ของบ้าน การสร้างบ้านตามหลักฮวงจุ้ยของจีน ซึ่งในประเทศไทยสามารถพบเห็นบ้านรูปทรงนี้ ได้จากชุมชนบ้านจีนอกำปง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี
ฮวงจุ้ยมีอิทธิพลกับคนจีนอย่างมาก ดังนั้นบ้านแบบจีนอกัมป้งก็ไม่หลีกไม่พ้นตรงจุดนี้ทำให้เกิดแนวคิดในการสร้างบ้านหนึ่งคือ ต้องมี1ประตู2หน้าต่าง ซึ่งหมายถึงสาระของปากมังกร หมายถึงทรัพย์ที่เข้ามา พื้นที่เปิดโล่งตรงกลางก็คือท้องมังกร คำว่าท้องมังกรหมายความว่าบ้านที่ แคบและยาว ไม่ดีสำหรับในความคิดของฮวงจุ้ยจีน จึงต้องเปิดช่องตรงกลางเพื่อเป็นท้องให้เกิดการระบายให้บ้านไม่ยาวเกินไปคนจีนกลุ่มนี้ อยู่กับคนมลายูนานมาก เลยนำองค์ประกอบแบบมลายูสอดเข้าผสานกับองค์ประกอบแบบจีน คือธรรมเนียมที่เห็นเนี่ยคือยังเป็นธรรมเนียมของจีนอยู่อาทิเช่นว่า1ประตู2หน้าต่าง แล้วก็จะมีที่จูเอีย ซึ่งหลายๆคนก็เห็น แล้วก็จะมีโถงตรงกลาง ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งแบบชิโนโปรตุกีสสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังอยู่ เพียงแต่ว่าถูก ตีความใหม่ด้วยวัสดุท้องถิ่นและงานฝีมือท้องถิ่นที่เป็นแบบมลายู
เสาหน้าบ้านมุมบนสองข้าง ตกแต่งรูปปูนปั้น ทรงต่างๆ ตามลักษณะของบ้านจีนในอดีต ซึ่งในปัจจุบันแทบไม่มีการตกแต่งบ้านลักษณะนี้ให้เห็น งอกากี่ หรือทางเท้าหน้าบ้าน 5 ฟุต เป็นลักษณะการตกแต่งหน้าบ้านตามรูปแบบบ้านจีนอกำปง ที่จะต้องเว้นทางเท้าหน้าบ้านให้มีความเชื่อมต่อกัน
หงอกากี่หงอคือ5กากีคือเท้า หงอกากีก็คือช่อง5เท้า5เท้าที่ว่านี่คือ5ฟุตก็คือช่องกว้าง5ฟุตแต่จริงมันจะกว้าง5ฟุตจริงหรือเปล่าลองไปวัดดูเพราะจริงผมว่าส่วนใหญ่มันเกิน เนื่องจากว่าอังกฤษต้องเข้าใจก่อนว่าอังกฤษมาปกครอง ชิโนโปรตุเกสเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะอังกฤษออกกฎหมายและเป็นกฎหมายผังเมืองอันนี้ต้องเข้าใจกันนะฮะเหตุผลก็คืออังกฤษบอกว่าการไฟไหม้ดังนั้นบ้านของคุณต้องทำด้วยปูน เมื่อทำด้วยปูนแล้วเนี่ย หน้ากว้างคุณกว้างมากไม่ได้เพราะว่าฉันจะเก็บภาษีตามหน้ากว้างของคุณ ดังนั้นเนี่ยบ้านของชิโนโปรตุกีสก็เลยหน้าก็เลยแคบ แล้วก็ต้องทำด้วยปูนเพื่อกันไฟไหม้ ส่วนไออาเขตเนี่ยถูกบังคับกฎหมายเหมือนกันก็คือว่าเนื่องจากพื้นที่ที่มาลายูอยู่หรือแถวนี้ที่อังกฤษยึดครองฝนตกชุกดังนั้นควรจะมีที่หลบฝน เลยกำหนดให้เป็นอาเขตที่สามารถคนเดินมาหลบฝนแล้วเดินลอดใต้นั้นได้ซึ่งก็เป็นคำกล่าวหนึ่งที่อยู่ในท้องถิ่นคือ ช่องโค้งเนี่ยสามารถเดินได้เดินหลบฝนได้โดยที่ไม่เปียกฝนเลยในช่วงฝนตกสามารถเดินเที่ยวได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่มาจากกฎหมายของอังกฤษ
ปัจจุบัน ชุมชนที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์และวิถีของผู้คนในอดีต ซึ่งถูกถ่ายทอดมาจากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง และได้ชื่อว่าจีนอกัมปงในอาเซียนนั้น มีอยู่แค่2แห่ง คือชุมชนปาเซมัตประเทศมาเลเซีย และชุมชนจีนอกัมปงในอำเภอสายบุรีแห่งนี้เท่านั้น
ต้องเข้าใจคำว่าจีนอกัมปงจีนอกัมปงคือจีนอก็คือจีนนะฮะเป็นภาษาท้องถิ่นส่วนกัมปงก็คือหมู่บ้าน บ้านแบบจีนอกัมปงก็คือบ้านของจีนที่อยู่ตามชนบทตามหมู่บ้าน แต่ละที่จะมีบ้านแบบนี้ประมาณ 5-10 หลัง แล้วแต่ว่าจำนวนคนจีนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นมีเยอะขนาดไหน ปัจจุบันถูกทำลายไปเยอะมาก ถูกทำลายไปเยอะด้วยผลหลายๆอย่างคือไม่เข้ายุคสมัยบ้างดูแล้วไม่น่าดูแล้วมัน ไม่มีอะไรน่าสนใจดูแล้วไม่เข้าพวกเลยถูกทุบทิ้งทำลายไปเยอะ ปัจจุบันเนี่ยเหลือที่เป็นชุมชนต้องบอกว่าย้ำก่อนนะที่เป็นชุมชนนะ ที่เราทราบเนี่ย มี2ที่เท่านั้นที่ได้รับการยืนยันแล้วคือที่สายบุรีแห่งนี้กับอีกที่หนึ่งที่ ปาเสมัตประเทศกาลันตันประเทศมาเลเซีย
นี่คือทั้งหมดของรายการดีสลาตัน ณ แดนใต้ทีวีภูมิภาคของ ThaiPBS พื้นที่สื่อสารจากปักษ์ใต้นะครับอย่าลืมแนะนำเรื่องราวดีๆที่ปักษ์ใต้กันเข้ามาได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ